สวัสดีครับวันนี้คุณภรรยาพาขับรถเล่นครับ อันนี้เที่ยวไปเรื่อยเลย แต่รู้สึกคุณภรรยาจะขี่รถห้าวๆหน่อยนะครับ ไม่มีเบาครับโยกไปโยกมาถ่ายไปถ่ายมา เพชรจ๋า เพชรจ๋าหันข้างมองหน่อยกล้องหน่อยค่ะ ระวังโดนกิ่งไม้นะคะ ขี่รถอย่างแรง แซงทุกคัน <laughs> ยังไง โอ้โหเป็นที่หวาดเสียว ระวังรถนะคะ ไปเลย
เลยคะคิดถึงยายน้ำปั่นเลย
โอ้โห รถน้ำปั่นเขาหนักกว่านี้เยอะ อันนี้ขนาดบรรทุก คนร่างเล็กคนเดียวนะครับยังบ่นหนัก ถ้าไปบรรทุกของขายเยอะๆจะ หนักขนาดไหน ผู้ชายบอบบางสามีตัวเล็กๆที่ใจน้อย ดูแลง่ายเอาใจเก่งขนาดนี้ ยังบ่นอยู่เรื่อย <laughs> ไป ตามหาอุปกรณ์มาต่อเติมหลังคารถพ่วงต่อครับ เนื่องจากต่อแล้ว ไม่คุ้มฝนฝนสาดได้ <laughs> ต้อง ทำต่ออีกนิด สวัสดีครับ